คิดว่าแค่มาปลูกเนี่ยก็น่าจะจบ
จบแล้ว
แต่ไม่ได้กินยาต่อ ไม่ได้ดูแลต่อ ไม่ได้สนใจมัน มันก็ร่วงกลับมาเหมือนเดิม
ใช่ปลูกผมมันไม่ได้เป็นสิ่งสุดท้ายที่ทำแล้วมันจะจบไปเลย
ครับผม
มันก็เหมือนการนำเซลล์ของร่างกายที่เอาเซลล์ที่ตอนนี้แข็งแรงอะค่ะย้ายมาในจุดที่เรามีปัญหา แต่เวลาเราอายุเยอะขึ้นกรรมพันธุ์มีพันธุกรรมมีเรื่องของฮอร์โมนในของผู้ชายค่ะก็จะรบกวนให้เขาเริ่มเส้นเล็กแล้วก็บางได้ปัจจัยอื่นๆมากมายที่กระตุ้นให้ผมกลับมาร่วงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเกิดการบำรุงในระยะยาวอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
ถ้าอยากให้ผมอยู่กับเราไปยาวๆดังนั้นเนี่ยสู้เราดูแลอย่างสม่ำเสมอดีกว่าในปีแรกเนี่ยอาจจะนัดทุกเดือน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าในระยะยาวหลังจากนี้อาจจะเริ่มผ่อนคลายมากขึ้น อาจจะห่างขึ้นเป็น2เดือน3เดือน แล้วก็ดูว่าระยะไหนที่มันเหมาะสมกับผมของเราแล้วมันยังอยู่กับเราได้ไปยาวๆ คือถ้าผมกลับมาแล้วก็อยากให้แบบตั้งใจดูแลให้เขาอยู่กับเรา นานๆ ตอนนี้ก็ยังบำรุงอยู่นะ คือในระยะยาวเราก็ยังต้องมีการ
อ่าใช่ครับ ก็ยังดูแลอยู่ครับ
บำรุง ที่ผ่านมาที่มัน success เนี่ยก็เพราะว่าคนไข้ให้ความร่วมมือด้วยคุณบาสให้ความร่วมมือด้วย
อ่าใช่ครับ
กินยามีเข้ามาฉีดบำรุง จริงๆมาจากนครศรีแต่มาทุกเดือนนะคะ
ใช่ครับ
หลายๆท่านที่อยู่นครศรีก็เข้ามาทุกเดือน คือให้ความร่วมมือกันดีมากๆ
อ่า ถูกครับ
แล้วทุกเคสก็ประสบความสำเร็จด้วยดี คือถ้าเป็นหมอทรีตอย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้ขนาดนี้ก็ได้
ไม่ใช่อดีตอะเราเขาเรียกว่าเหมือนลูกเสียตอนนี้เราก็อยากเป็นแบบเสี่ยที่มีผมก็ได้
เสียวัยรุ่น
<laughs> เออเป็นเสี่ยวัยรุ่นหน่อยไม่ต้องเสียวัยสักดูเหมือน60ตอนนี้เราเอารูปเก่ามาดู มาเปรียบเทียบ มันเห็นถึงความแตกต่างได้ชัดอย่างที่ผมบอกแหละรู้งี้ทำมาตั้งนาน
แล้วตอนเวลามาติดตามเนี่ยก็มีนั่งเครื่องมา
ครับ
ทุกเดือนเลยนะคะ ทุกเดือนจากนครศรีธรรมราชนะมีวินัย
ครับ อืม อืม
มากๆในช่วงปีแรกคืออาจารย์มาทุกเดือน
ครับเวลามา follow up ส่วนใหญ่พอเราก็มาฉีดบำรุงฉีดบำรุงก็มันก็เป็นการฉีดยาเข้าหนังศีรษะนะแล้วก็คิดว่าการบำรุงเข้าไปโดยตรงมันมีความสำคัญ นะฮะเพราะว่า ถ้าเราทานหรือว่าถ้าเราใช้อะไรมันก็เป็นทางอ้อม
ค่ะ
แต่ก็ไปโดยตรง
ได้สารอาหารโดยตรง
ใช่ครับ
เพิ่มเติมก็ทำให้ส่งเสริมผลการรักษา
ครับ ผมว่าอันนี้ช่วยได้เยอะ
การปลูกครั้งที่2คือมีการติดตามครบ1ปีแล้วนะคะ แล้วอาจารย์ก็ถามว่ามันจะมีส่วนที่ในรอบแรกที่เราได้กราฟประมาณ 2,800 กราฟซึ่งมันจะมีบางส่วนที่ยังไม่
2,800 ครับ
cover
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆอ่ะปีแรกก็ดูดีขึ้นมากๆแล้วย้อนไป 10ปีแล้วนะ
โอ้ดีดี ดีเยอะแล้วดีเยอะแล้ว
แต่ว่า
อยากได้อีกอยากได้อีกอยากได้อีก
ยังหล่อไม่สุดยังหล่อไม่สุด ก็เลยลองขอประเมินดูว่ามีกราฟข้างหลังดีขึ้นไหมสามารถเติมในจุดที่เราไปไม่ถึงได้อีกหรือเปล่าปรากฏว่าที่เราบำรุงกันมาทั้งปีคือข้างหลังก็ดีขึ้น
ใช่ ใช่
มากๆเลยเราก็เลยลองย้ายกราฟอีกครั้งเติมเต็มในจุดที่มัน
ที่ยัง
ไม่ cover ในตอนแรกนะคะแล้วจะบอกว่าต้นทุนก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย
ครับ ใช่ตอนที่ดูจากเอากราฟมาดูนะเทียบกัน2ปีมันก็ต่างกันเยอะนะ
ค่ะ ใช
แล้วก่ราฟที่เราอันแรกที่เราออกมากับปีที่2เนี่ยมันมีความแข็งแรงต่างกัน
แข็งแรงสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
แปลว่ายาที่นี่ดี
<laughs>
<laughs>